สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวโบ โบว์แฟมิลี่นะคะ ทางช่องยูทูบ ช่องโบว์แฟมิลี่นะคะ มาพบมาพ้อกับสาวโบอีกแล้วค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้คือเก่าคือเดิมค่ะ เมนู <laughs> มื้อนี้ได้ย่างพวงนมเด้อค่ะ แซ่บๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศ กินอยู่กลางป่าคือเก่าพี่น้อง ดีกินคนเสียน นี่แหละพี่น้อง อยู่เถียงกระต๊อบนี่แหละ แจ่วเพี้ยขมๆ ค่ะพี่น้อง ย่างพวงนม บ่เน้นผักค่ะมื้อนี้ เน้นในดอก ข้าวก็บ่กินค่ะมื้อนี้ กินในดอกอย่างเดียวมื้อนี้ ผักเฮามีแต่บักแตงค่ะ มาพี่น้อง แซ่บๆ กับสาวโบค่ะ ซิมแจ่วก่อน แจ่วก็ปรุงมาเรียบร้อยค่ะ เพี้ยขมอำลำ ผงนัว น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าพร้อมค่ะ สูตรโบแฟมิลี่ แล้วก็ข้าวคั่ว มาพี่น้อง บ่เว้าหลาย ยำ คำแรกแฮงหมาน แซ่บหลาย พวงนม ใส่ช้อนแล้วเนาะ พวงนม พวงนมวัวนะคะพี่น้อง ตุ้ยแจ่ว สดพี่น้อง เหี่ยแล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง เพื่อพ่อแม่พี่น้องค่ะ พี่น้องแซ่บๆ นำกันค่ะ นุ่ม กรึดๆ เลย มันสิเป็นเนื้อนุ่มๆ ค่ะพี่น้อง พวงนม บ่แม่นน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเสียงหยำ ถุยแจ่วขมๆ เผ็ดๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แซ่บ นุ่มกึดๆ ยำพลอยๆ พี่น้อง แซ่บไหมเนี่ย แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อค่ะ แจ่วหุ่นอ้วนๆ สด มาดีกินในป่า มีคนมาอยู่ ไผน้อมา <laughs> มาเด้อพ่อกินข้าว พ่อใหญ่งาพี่น้อง กินได้ดอก ย่างเสือของไผ เดี๋ยวเฟืองอยู่หั่นละ ปั่นแล้วแล้ว เนี่ย โว้ย บ่ฟ้าวมาเอา ถ้าเอาของอีแม่ก็ได้ อีแม่ว่าเอาของไผก็ได้ดอก ไผมาก่อนก็เอาโลด จักสิว่าจั่งใด กูสิโทรบอกมันทันได้ว่าง
ยังกินอยู่ยังไง
ย่างพวกหมู
โอ้ย จักไผสาว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
จักไผว่า เนี่ยมึงเฮ็ดอีหยังนี่
บ้านในบักพริก
โอ้ย
มาเอายกตอน
เอ้ย ย่างพวงนม
เอาแบบ
รวยคือบ่มากิน
บ่เข้ากล่องบ่
บ่ พวกนมตลาดบ่มาแต่ไสอันนี้
เขียงเนื้อ ปลาใหม่ มาพี่น้อง
มันคือมันแท้
ไปงามา <laughs> ขนาดมาดีกินได้เนี่ย มาเยอะ
มามันไปหามึง
มันเนาะ กินกับข้าว
โอ้
แจ่วขมอำลำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องโบแฟมิลี่ด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สำบายดี สวัสดีค่ะ